จุกยาวาว้ยแอดตอนเชียวปอ,อ,ตอมตีเปบ,บ้านกายทุ่งเมตตาลังนำคำแกอ้ละไอเร่นได้ปล่อยหมูพวกตะเคยน,นอกก่อนจองแลมเบสกระดั่นให้โมลอเกิเลยต่อบอกอ,อ๋อกอลีดีเองเย็นลำนางเป็นหาวปังกองอ,อแม่หิงเก๋แองเย็นเป็นล่เชียวเพวิจิตรออจ้าล่เชียวเวิจิตรเลดีล บอกหนิมูบอกเออไลฟ์โชว์ปนังเย็นในสังไนัยเองอ่นี่หลานั่งเป็นคุยวีซีดีแกทุกรส้างหาหลานั่งปีวายแก่กับเย่ดนลลาร์ตึ่งแกต่างอยาตอนเชียวอีนางเย็นจุ่งขับงนี้หาอันมูเอาใจเลยมองกายโดยไอโซเซงเนาะตั่งนัองจ้าแล่บังจะหาสักอย่างนีเจ๊แม่เองแป้ เอ๊ะแต้ๆนี่บุดาเตียงล่ะกุนตาวะไวเกไหเปิ่นเดกึซนํามอสมว่าอันนี่อ๋อเอเรนเดทีวีดีโอเอ๊ะอันนี่ดาทีจูนอยูทึนจอไหเปิ่นสมว่าเปิ่นอะนี่โมปะยะนอยูทึนจอไม่สํารอดปําแลมอพุกเตฮายดาเตงฟังเพียวฟังตะครเยอ๋อซราบุดาเตียงไหลนอนบ่ไปดีเปือเยเนตาลัดโซเนี้ซราเดดออย่างดาเอ๊ะ เอา嘛วยโต้ัอุจารตอนเชถ้าหนึ่งดาวจงเลนี่แพนนแผพนต้าเป็าใแล้วไหมเทงปุ้งแต่นอร์ดีแม่นอหนาลุแม่นอกนลอกตะแก่กระยาดะอันนี้เล่นในใจตาตอนเชตอนีชตุยก้อยอุ่นใจตุยอันนี้หาวอิอดันดงเดีก้มมิอมนเดแก่ไอจแมเดก้มดี เบนกับคุมแม่ตอนลังตอนนับรากูเจนทำแม่พุออกพูดต่อตาพมันดีเบบานกับคุมแม่ลังนำคำนี้ว่มูแกรึกิวแอมปปกก็อันนี้มูกัญญากสย่างกัญญาอีกไกัญญาอีกตากันแม่นกปูดปกติรากูเจนว่าเดเอคนเดเออันนี้เยนเอางกนี้มอ ตัวแก่แต่ก็เนี่ยพูดต่แก่ตัวีตัวเสียงเลยไหมี่งะินอุ่นจันร์นัถือปีวายแก่ั้งเหวาอาจจะยินอุ่นเสอย่างอันดีดอให้เปนดูคางจั่นังปีวายตันสีตันสี้ตัวนักตงเหงา tu បានមកតាយោហា nam cơ ôi bây giờ ôi cơ ôi cứ é quay nhà cô nhà đợi dài đè toàn đi cầm muốn và cưng nằm sẵn cặp bắn tháng năm cơ ôi bây giờ la lê ôi cơ phun thèm và nước mi to sang เป็นอุปสรรคบาลังนำคำอยู่ขัดแยนมาแปรก่อนอแแให้เป็นอูกสรรคแม่หน่ตะกุยก็อ่อแให้แม่แบกระเทยไต้เก็บสะกัดแก No I'm ပြောတာတော့